น่าจะที่นี่แหละ เฮยะ จะเข้าไปจริงๆน่ะเหรอ นายไหวแน่นะ สีหน้านายดูไม่ค่อยดีเลย มันไม่ฟังอะไรแล้วทั้งนั้นนั่นแหละ อ่ะ นี่ แยกกันหาน่าจะเร็วกว่า ถ้าเจออาเจนต้าแล้วก็วิทยุมานะ ฉันจะไปกับองค์หญิง ส่วนพวกนายก็ไปกันสองคนแล้วกันนะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไรหรอก รีบหาตัวอาเจนต้าให้เจอเถอะ มีประโยชน์เหมือนกันนี่นายเนี่ย ฉันพิเศษใส่ไข่ไง ปะองค์หญิง ทางนี้น่าจะเข้าไปยังวิหารได้ คิดว่า แล้วรู้ได้ไงว่าทางเข้า นั่นอาจจะเป็นทางออกก็ได้นะ ก็มันดูท่าจะเข้าไปได้ไง จะยังไงก็เหอะ ฉันรอให้นายตายอยู่นะ นายท่าน ข้างหน้าเคลียร์ ไปต่อได้ครับ ระวังตัวด้วย มีพวกมันเฝ้าอยู่ บ้าเอ้ย มาถึงนี่แล้วเหรอ มีพวกมันเฝ้าอยู่ หมายความว่าถูกทางแล้วไง จ้า ผมจะไปก่อน บ้าไปแล้วไง เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก อย่าดันฉัน จะฆ่าพวกเราไปด้วยหรือไง นี่ถ้ามึงคิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่าสำนึกผิดแล้วก็เอาเมินกูอีกฟังนะ ถ้าจะฆ่าพวกเราตายไปด้วยแล้วก็พวกเราไม่เอาด้วยหรอกนะ จะไปเช็คทางนั้น รอนี่ ฮะ วิ่งเร็ว ทิน ฉันจะไปก่อน รีบตามนะ รีบหนีไปได้แล้ว อย่าหันไปมองนะ เฮ้ย ช่วยที มีคนเจ็บ ถ้ามันถึงตัวก็จบกัน อีคุ้มกันนี่เอโค31ภารกิจล้มเหลว ขอย้ำภารกิจล้มเหลว เป็นอะไรหรือเปล่า ถึงแล้วล่ะ ที่นี่แหละฮะ โอ้ยตายสิวะ เคียน ด้วยเกียรติแห่งข้า ฮะ พ่อเหรอ พ่อมาทำอะไรที่นี่ นากะ ทางนี้องค์หญิง นี่ทำไมตอนเข้าไปในอาณาจักรไม่คุยกันแบบดีๆล่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของนาย
นั่นสินะ ฉันมันก็แค่คนนอก
นี่นายตั้งใจจะมาช่วยเจนต้าจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ที่นี่มันมีอะไรติดๆอยู่ตรงนั้นด้วยเว้ย
เมินกันดื้อๆอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ฮะ ระเบิดเวลานี่ อีก 12 นาที
อือฮึ อืม
<laughs> พวกเรากำลังตามหาผู้หญิงชาวแองเจิลคนหนึ่งนะพอจะเห็นบ้างไหม ไม่ล่ะ ที่นี่มีแต่พวก Deguun เต็มไปหมด ระวังระเบิดเอาไว้แล้วจะระเบิดในอีก15 นาที งั้นทางออกนะอยู่ทางนั้นนะ ไปตามทางเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอทางออก พวกนายน่าจะออกไปทัน ผมจะช่วยพวกคุณตามหาผู้หญิงคนนั้น จะบ้าหรือไง รีบหนีไปจากที่นี่เถอะ นี่มันนรกชัดๆ ตอนแรกเราหมดหวัง ตอนนี้เรามีหวัง แล้วนายจะทิ้งมันไปเหรอ พวกนายไปกันเถอะ พ่อของฉันกำลังลำบาก ฉันจำเป็น ตอนนี้พวกเราก็ลำบากกันทั้งหมดนั่นแหละ งั้นนายก็ไปสิฉันไม่มีเวลาแล้ว แล้วไงต่อ เอาเฮ้ย
อืม ฮะ แย่จัง เหมือนที่นี่กำลังจะระเบิดนะ เรารีบหนีกันดีกว่าไหมท่านนัตสึเมะ อย่าไปขัดเลยนะโนโมะ ก็คงงั้นนะ
เอนราได้ยินแล้วตอบด้วย ได้ยินแล้วเจอตัวอาเจนต้าแล้วเหรอ ใช่แต่ที่นี่กำลังจะระเบิดนายรีบหนีได้เลย ที่นายหมายถึงนี่คือระเบิดเวลาที่อีก12นาทีจะระเบิดน่ะเหรอ ใช่ อ๋อถ้าอันนั้นฉันกู้ไปแล้วละ ว่าไงนะ กู้ระเบิดแล้วเหรอ มึงจะบ้าหรือไงกูพาทีมถอมาถึงนี่เพื่อวางระเบิดนะเว้ย มึงกู้หน้าตาเฉยเลยเหรอ นั่นเสียงใครอ่ะ อ๋อเปล่าหรอกพอดีเราเจอ Soldir น่ะเอาเถอะถ้านายกู้แล้วก็ใช้เวลาได้เต็มที่ นายรีบมาที่นี่เลย
ฮะ
ฉันแชร์ location ไปแล้วนะ เฮ้ย พ่อฆ่ามันเลย เดี๋ยวก่อนอย่าเข้าไปนะ เย้ ไม่ไอ้เปรตเอ้ย ฮะจ้า ทำไมเธอถึงโจมตีใส่หมอนั่นล่ะนายโยชิ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะฆ่าเป้าหมายที่จัดการง่ายกว่าก่อน
มันน่ารังเกียจนะ ขอโทษที เผลอตัวไปหน่อย
ทีหลังก็ ตายซะไอ้สารเลว คิดถึงกันหรือเปล่า เอนรารีบเอาตัวเจต้าออกจากไอ้แท่นนั่นซะถ้าปล่อยไว้นางแย่แน่ไงนะ
ยังไหวอยู่ไหม
ไม่ค่อยดีเลย แกแตกต่าง เย้ย เย้ย
เป็นยังไงบ้าง
อย่าให้ฉัน หลับ
หลีกทางไปซะ ไม่มีทาง
นายโยชิ แกชื่อว่าอะไร พานายโยชิขึ้นยานซะ
มาโตชิ
เฮ้ย
ฮะว่าแล้วว่านายต้องไม่ตายเฮียะรีบหนีเลยฮิวฉันวางระเบิดเอาไว้แล้ว
นากะ ไปไม่ได้แล้ว
นายวางระเบิดเอาไว้นานแค่ไหน2 นาทีครึ่ง มึงบ้าไปแล้วเหรอ จะฆ่าพวกเราหรือไงใจเย็นพวก เฮ้ย
บ้านี่ทำบ้าอะไรของนายกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยขอโทษก็ลืมคิดเรื่องเวลาที่จะใช้หนีอ่ะ จำไม่เห็นได้เลยว่าตรงนี้ทางมันขาด
ข้าไม่ชอบน้ำ มันชื้นแฉะ ทำให้เสื้อผ้าเปียก ยูคิ รา
อยู่นี่ยังดีอยู่ องค์หญิง
เฮยะถูกแทงทะลุซี่โครงกระดูกหักหลายส่วน แต่แม่ง เสือกไม่ตาย เวน
เอ้าไงงั้นเล่าขอเศษผ้าหรืออะไรหน่อยได้ไหม
ฉันเกลียดนายว่ะ
จะทำอะไรก็รีบทำหน่อยนะ ที่นี่ไม่ปลอดภัย
นายเองก็บาดเจ็บนี่
อะไร เย้ย
พวกแกทุกคนทำให้ทีมของฉันต้องตาย ไอ้สารเลว ถ้าพวกแกไม่เข้ามายุ่งแต่แรก พวกเขาก็คงยังอยู่
ใจเย็นๆนะพวก ฉันเข้าใจนะ
มีอะไรกัน นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกันนะ
ฮิวเวอร์น่ะมนุษย์แรงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ยูคิพาพวกเราหนีไปก่อน
จะบ้าหรือไงเดี๋ยวนายก็ตายหรอก
รีบ รีบไปเถอะนะ
ฮิวลุกขึ้นเร็ว